แล้วยังไม่ได้รับการประกันตัวนะครับ เพราะฉะนั้นจะส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจให้เพื่อนเสมอนะครับ ในความศรัทธา
ขณะนี้ กลุ่มอาชีวะปีนขึ้น ยัง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
ชีวิต
เพื่อทำกิจกรรม
คิดเพื่อพี่น้อง
ห่มผ้าสีดำ
คนจน
นะครับ
คนยาก
วันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์ของ
ความสุข
กระเทยแม่ลูกอ่อนผมแวะมาเอางาน
คง
ที่ตอกข้าวสาร นะครับ พอดีเห็นลูกหลานเขาทำกิจกรรม อยู่ที่อนุสาวรีย์นะครับ
ไม่มีวัน
ผมเลยถือโอกาสถ่ายคลิปมา
วันหนึ่ง
เพื่อให้
หัวใจ
พี่น้องประชาชน
จะโบกโบยบิน
ได้เข้าไปชมในคลิปผม คงจะใช้เวลาไม่นาน นะครับเพราะผมติดงาน
ชน
ต้องกลับไปนอนพักผ่อน
ดอกไม้สีแดง
ผมตื่นตี 2ทำงาน
ใจดวงน้อย
ก็คือ ในลักษณะแสดงถึงรัฐธรรมนูญที่ต่ำทรามนะฮะสีดำเปรียบเหมือนว่าสี ไว้ทุกข์กับรัฐธรรมนูญ
ทวงความเป็นคน
ในลักษณะนั้นนะครับ
ทวงความยุติธรรม
วันนี้ผู้กำกับ สน.
ไปไกลแสนไกล
ชนะสงคราม เดินทางมาเอง
ฟัน
นะครับ
ต้านของไทยในคืนมืดดำ ประชาชน คำนี้เพียงหนึ่งคำ หัวใจจึงจะนำ ให้สู้ ต่อไป เมื่อวานนี้นะครับเห็นลากกระมัมทั้งหลาย ก็หวังว่าลูกจะได้รับประกันตัวเพื่อมารักษาโควิด แต่ขณะนี้
ก็นี่แหละครับ
การที่ชุมนุมที่อนุสาวรีย์ผ้าสีดำ
กิจกรรมนะครับกิจกรรม แสดงถึงรัฐ
มันมืดมัวจริงๆเลยเป็นผ้าสีดำวันนี้ทะลุฟ้าจึงได้
ธรรมนูญ ที่อับเฉานะครับ นี้เป็นการ
เพราะเราเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะครับประชาธิปไตยที่แท้จริงมันไปไหน
แสดงสัญลักษณ์นะครับแสดงสัญลักษณ์ ก็เรียกว่าทำกิจกรรมนะครับทำกิจกรรม
ดอกไม้สีแดงคือช่อรอคอย ใจดวงน้อยร่องรอยไปทุกแห่งหน การต่อสู้
ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับมาอำนวยความสะดวกให้นะครับ ป้องกันมือที่ 3
เพื่อทวงความเป็น
ในลักษณะนั้นนะครับ
ทวงความยุติธรรม
ก็ชมบรรยากาศลูกหลานเรานะครับลูกหลานเรา มาทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
แสนไกล ฝ่าฟันต้านของไทยในคืนมืดดำ ประชาชน คำนี้เพียงหนึ่งคำ หัวใจจึงกล้านำให้สู้ ต่อไป ประชาชน คำนี้เพียงหนึ่งคำ หัวใจจึงกล้านำให้สู้ ต่อไป อีกเพลงนะครับ ความเป็นธรรมนะครับความเป็นธรรมให้ตำรวจหน่อยนะความเป็นธรรมหน่อย ประชาชนคำนี้เพียงหนึ่งคำนะครับประชาชนนะครับอย่าลืมเองกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอก จงอย่าออกนอกทางไฟให้เสียผล จงอย่ากินสินบาทฝากสินบนเหล้ามันคนคนชั้นปัญญาตุลาการ
ก็มีสื่อหลักสื่อรองมากนะครับ
เป็น
แต่พี่น้องประชาชนน้อย
เมื่อไม่
นะครับพี่น้องประชาชนน้อยนะครับ
ได้อยู่อย่างไร
ก็ชมบรรยากาศนะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ฝ่ายเจรจาผู้กำกับ
และแขวนไฟ
ชนะสงครามนะครับ
โอ้หนอเมืองไทย
อันนี้อยู่หน้าแม็กนะครับ
ใจ ไม่มีกฎเกณฑ์อย่าเพิ่งประกาศนะร้องเพลงกัน
ก็ น้องอเล็กก็มา
ชา
ขับกล่อม
ว
นะครับทีมงานของผมก็มา
เป็นดัก
แดนเซอร์ด้านหน้านะครับแดนเซอร์ด้านหน้า
อายุติธรรม มากมายหลายเหตุให้เห็น
ก็ชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศ
กระเกณฑ์ ประชารำเพ็ญ
ก็มีผู้ใจบุญนำอาหารมาแจกนะครับมีผู้ใจบุญนำอาหารมาแจก
ก็ไรเกณฑ์ เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ก็ไม่มี อยู่
นอกเครื่องแบบก็เยอะ นอกเครื่องแบบก็เยอะนะครับ
ความ เป็น เป็นกรรม คำจุนชาติไว้ ทั่วนา วันทอง
นี่ครับผู้กำกับ
ใจ เจ้า
มาอำนวยความสะดวกให้นะครับ ผู้กำกับชนะสงคราม
เองกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอก จงอย่าออกนอกทางไฟให้เสียผลตำรวจ จงอย่ากินสินบาทฝากสินบน เรามันคนชนชั้นปัญญาตุลาการ เกียรติตำรวจวันนี้มันแทบไม่เหลือแล้วนะครับพอแล้วนะครับพอแล้วท่านจะมีนะ เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ย่อมไม่มีมา
อ่ะเลื่อน
ทั่ว
รับทราบรับทราบ
ความ ของไทย ต้องใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม
เราชมบรรยากาศนะครับพี่น้องประชาชนไม่เยอะเท่าไหร่
มันมาไหมเมื่อเบิ่งจะซื้อหรอก
อ๋อ
มาไหม
เข้าใจเข้าใจ มันแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว26นี่ไปรายงานตัวมันนี่
ทุ่มหนึ่งแล้วก็เลิกแล้วลูกพี่ใจเย็น
ลูกแป้งนี่มาไลฟ์ป่ะ สวัสดีครับ วันนี้พ่อก็ไม่ได้ไลฟ์พ่อมาเอางานเฉยๆที่ต่อข้าวสาร เลยแวะมาเดี๋ยวก็กลับแล้วนี่
พ่อศักดิ์ไอ้แหล่งที่มันขายซิปที่มันเป็นม้วนอ่ะมันซื้อตรงไหนได้อ่ะ
ฮะ
ซิปเป็นม้วน
ซิปเป็นม้วนใช่ไหม ที่สำเพ็งเข้าในซอย แล้วอยู่กลางๆซอย ซิปเป็นม้วนๆเลยเป็นร้อยหลาพวกนี้ ราคาถูก รู้ คุมได้เป็นผ้าใบเลยอ่ะ
เราต้องซื้อตัวซิปแล้วก็ซื้อหัวซิป
ถูกต้องถูกต้องมันแยกเป็นสองส่วน
ขายในร้านเดียวกันใช่ไหมครับ
ร้านเดียวมีหมดเลย
เราต้องถามพ่อศักดิ์
นี่รถขับรถเก็บไหมเนี่ย
พ่อศักดิ์ไม่ว่าง
ยาก นี่งานในรถนี่ งานในรถได้มาถุงนี้ มูลค่า 20,000 ค่าแรง เนี่ย 20,000ค่าแรงอย่างเดียว
ผมจะไปทำถุงใส่ศพ
สูตรสากล ทำแล้วส่งบินต่างประเทศ
ผมไปทำถุงศพ
อ๋อเอาไปทำถุงศพถูกใช้ได้เลยเข้าไปในสำเพ็งอ่ะอยู่ซ้ายมือ ที่เขาขายผ้าขายอะไรมันมีร้านขายซิปร้อยหลา เขาขายเป็นร้อยหลาแล้วหัวต่างหาก
ครับ
ครับ ยาวหัวต้องหัวแบบพลาสติกเนี่ยมันเหนียวกว่า
เอาหัวแบบพลาสติก
ถูก สวัสดีครับ
แต่มันใช้ครั้งเดียวเดี๋ยวพ่อถุงห่อศพอ่ะ
เข้าใจครั้งเดียวแต่มันเหนียวอะเวลาหิ้วมันไม่แตก
ใช้ครั้งเดียวไม่มีใช้ซ้ำนะถุงห่อศพ
วันนี้ผมก็ไม่ได้มาไลฟ์นะครับวันนี้ผมมารับงานเฉยๆแล้วก็แวะมาเฉย
เอาเปล่าหน้ากาก เอาไปเถอะที่ให้อ่ะ
เอาไปพ่อก็ไปแจกคนอื่นเหมือนเดิม วันนั้นก็ไปแจกเขาแล้วแจกกาบ นี่ครับทีมงานแดนเซอร์นะครับทีมงานแดนเซอร์ ทีมงานแดนเซอร์นะครับทีมงานแดนเซอร์ นี่ก็ยายเป้านะครับยายเป้า สวัสดีครับ ก็โอเคนะครับผมเอาไปทำคลิปนะครับ ถ้าท่านไหนเข้าไปดูในคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้สร้างช่องของตัวเองนะครับผมแวะมาเก็บคลิปไปเฉยๆนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดเพราะติดงานติดภารกิจ นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเวลาคลิปลงแล้วท่านจะได้รับ ข่าวสารทันทีนะครับขอบพระคุณมากครับ